โจมตีแยบยนเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ จากกรณีกองทัพฮูตี Yemen ประกาศโจมตีขีปนาวุธใส่เรือบรรทุกเครื่องบิน Eisenhower สหรัฐนั้น ยังเกิดกระแสต่อเนื่องเป็นข่าวดังไปทั่วโลกยังไม่หยุดในหลากหลายแง่มุมตามมา วันที่ 2 มิถุนายน 2567 พลตรียายาซารีโฆษกกองทัพฮูตี Yemen ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ได้โจมตีเรือเพิ่มอีก 6 ลำดังนี้ เรือบรรทุกเครื่องบิน Eisenhower สหรัฐโจมตีซ้ำเป็นครั้งที่ 2 จากนั้นหลอกล่อโจมตีโดรนพลีชีพใส่เรือพิฆาตสหรัฐในทะเลแดง ให้สารวนวุ่นวายสกัดกั้น ช่วงทีเผลอนั้นก็โจมตีอาวุธใส่เรือสินค้าอีก 4 ลำรวด ที่ละเมิดคำสั่งคว่ำบาตรห้ามเดินเรือไปยัง Isarael เช่นเรืออโลเรกในมหาสมุทรอินเดีย เรือแอบเลียนี่ในทะเลแดง และเรือสินค้าอื่นๆอีก 2 ลำ เป็นวิธีการเก๋าเกมที่ Yemen ใช้ แต่สหรัฐยังแก้ไม่ตกมาตลอด ทำให้สูญเสียเรือไปแล้วราว 130 ลำ แม้กองทัพสหรัฐจะเขินอายอย่างมาก และปฏิเสธเสียงแข็งว่าเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ไม่เสียหายใด แต่ความลับย่อมไม่มีในโลก ตราบเท่าที่มีคนรู้มากกว่า1คน เพราะเรือยักษ์ลำนี้ได้ติดต่อฉุกเฉิน ขอเทียบเมืองท่าเจดด้าซาอุดิอาระเบีย เพราะเรือพังเสียหายไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ และเสี่ยงจะโดน Yemen อัดบั้งไฟซ้ำเป็นรอบที่ 3 หรือ 4 ตามมา แบบว่าไม่จมไม่เลิก สื่อจีนเผยภาพซูมมุมสูง เรือบรรทุกเครื่องบินลำหนึ่งที่จอดท่าเรือเจดด้าซาอุดิอาระเบีย บริเวณลานจอดเครื่องบินบนหัวเรือมีเลข 69 พบร่องรอยความเสียหายหลุมขนาดใหญ่คล้ายโดนระเบิด บังเอิญว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน Eisenhower หมายเลขรหัสเรือคือ CVN 69 ตรงกันพอดี โมฮัมเหม็ดอาลีอันฮูตี สมาชิกสภาการเมืองสูงสุด Yemen ท้าทายกองทัพเรือสหรัฐว่า หากเรือบรรทุก Eisenhower ยังคงสภาพสมบูรณ์ ก็ให้คณะสื่อมวลชนถ่ายทอดสดเพื่อพิสูจน์ โดย Yemen จะหยุดการโจมตีในช่วงเวลาที่กำหนดภารกิจของสื่อ พร้อมรับประกันความปลอดภัย กัปตันเรือบรรทุกเครื่องบินพยายามโพสต์วิดีโอว่าเรือลำดังกล่าวปกติดี ไม่โดนโจมตีอาวุธเสียหาย แต่เขาก็พลาดจนได้ เพราะภาพนั้นเกิดมาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม 2567 แต่นำกลับมาโพสต์ซ้ำใหม่ เคลมว่าเป็นภาพปัจจุบันทำให้เสียเครดิต กองทัพสหรัฐยิ่งโดนล้อเลียนหนักกว่าเดิมไปทั่วโลก แต่ยังคงปฏิเสธไม่ยินยอมให้สื่อมวลชนขึ้นไปบนเรือลำนี้ ปมเรื่องนี้ยังบานปลายก่อความขัดแย้ง ระหว่างกองทัพเรือสหรัฐและกองบัญชาการกลาง สื่ออเมริกันแอสโซซิเอตเพรสรายงานว่า ผู้บัญชาการกองทัพเรือส่งบันทึกไปยังรัฐมนตรีกลาโหม ขออนุมัติเร่งด่วน สั่งถอยหนีเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้กลับไปซ่อมแซมบำรุงรักษาครั้งใหญ่ แต่กลาโหมลงนามให้ทนอยู่ต่ออีก1 เดือน อ้างว่าการสั่งถอยหนีเรือบรรทุกเครื่องบินในเวลานี้ จะถือเป็นชัยชนะยิ่งใหญ่สำหรับกองทัพฮูตี Yemen ดังนั้นจึงขอให้เรื่องนี้เงียบไปก่อน แล้วอาศัยบารมีท่าเรือซาอุดีอาระเบียหลบภัยอาวุธ Yemen เพราะพวกเขาคงไล่จิกตีไม่เลิกง่ายๆวิเคราะห์ว่าช่องโหว่จุดอ่อนเรือบรรทุกเครื่องบินคือเมื่อต้องปล่อยเครื่องบินรบขึ้นหรือลงทุกครั้ง จำเป็นต้องปิดระบบอาวุธป้องกันเรือทั้งหมดทุกชนิดทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศและปืนกลอัตโนมัติ เพราะอาวุธพวกนี้แยกแยะสิ่งที่อยู่ใกล้เรือมากไม่ได้จึงเสี่ยงจะสอยเครื่องบินรบพวกเดียวกันเอง จังหวะช่องโหว่ไม่กี่วินาทีนั้นคือโอกาสทองที่ฝูงขีปนาวุธและโดรน Yemen จะพุ่งใส่เรือบรรทุกเครื่องบิน เป็นช่วงสุญญากาศที่เรือยักษ์อ่อนแอปกป้องตนเองไม่ได้ส่วนเรืออารักขาก็มัววุ่นวายปกป้องตัวเอง Yemen คงใช้ช่วงจังหวะสหรัฐปิดระบบอาวุธไม่กี่วินาทีนั้นโจมตีบั้งไฟใส่เรือยักษ์เต็มๆอย่างแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป